เอาเลยครับ ตอนนี้อยู่เกม Dead by daylight mobile กันด้วยนะครับ ก็วันนี้เนี่ยเราอยู่กับการแข่งขันนะครับของ Discord จุกออไดนะครับในรอบ สิบหก ทีมนะครับ ก็ฝั่งทีมของผมเนี่ยจะเป็นทีมล้มลุกคลุกคลานนะครับ ซึ่งจะได้เล่นเป็น Survival ก่อนนะครับ ตาแรกจะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับผม ก็เริ่มเกมมาครับ การแข่งขันครั้งนี้นะครับเขาจะให้สาม perk สองคน สอง perk สองคนนะครับ ส่วน killer ก็จะมีกฎของมันเองนะครับ แล้วก็แต่ละรอบเนี่ยเขาจะล็อกด่านแล้วก็ killer ที่สามารถเล่นได้ไว้ให้นะ ซึ่งในฝั่งของ No Sleep นะครับ เล่นในส่วนของ The Plague นั่นเองนะครับ ยอมลดหนึ่ง perk ครับ เพื่อใส่ add-on แดงมองเห็นออร่าของผู้รอดชีวิตที่ติดอ้วกนั่นเองนะครับ เปิดเกมมาครับแน่นอนครับก็ไล่อ้วกเครื่องที่ยังไม่ได้ล็อกอยู่แน่นอนนะในฝั่งของ No Sleep เนี่ยเอามาเป็น rune นะครับ แต่ว่าเกิดในจุดที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แอล ที ตรงนั้นค่อนข้างเห็นง่ายมากๆเลยนะ แถมยังเป็น rune ขั้นหนึ่งอีก ซึ่งผมมองว่าแทบจะไม่มีผลต่อเกมเลยนะครับ เขาสามารถปั่นสู้ไปแบบไม่ต้องไปเสียเวลาแคะยังได้เลยนะ ตอนนี้ครับรีบอ n ครับเหมือนจะเห็นในส่วนของทัฟฟี่แมนแล้วครับ แล้วก็หลอกไฟกลับมาอ้วกใส่ครับ แต่ทัฟฟี่แมนครับมองอยู่ครับหักกลับไปได้ทันนะครับ พยายามเดินตามครับและ rune แตกไปแล้วครับ ยังไม่ทันทำอะไรเลยครับ จังหวะนี้เห็นไหมครับผมบอกแล้วว่า rune ตรงนั้นมันเกิดค่อนข้างแย่นะครับ แล้วเดินยัดไม้เข้ามาตีฟรีไปก่อนหนึ่งทีครับทัฟฟี่แมนครับเลือกที่จะฉีกออกมาเล่นครับข้างนอกนะ แล้วก็หลอกไฟใหม่ครับ พยายามอ้วกใส่ไม้ครับ เพื่อให้เขาถ้าเกิดใช้ไม้เนี่ยเขาก็จะติดอ้วกทันทีเลยนะ จะไม่ต้องเสียเวลาไปอ้วกใส่ให้มันลำบากนะครับ ตอนนี้ต้องบอกเลยครับว่าเชิงหนากันทั้งคู่ครับ เรียกว่าหลอกไฟอีกคนนึงหลอกอีกคนนึงก็ต้องมองครับ ห้ามหลงไฟเด็ดขาดครับ และ moonwalk กลับมาครับเหมือนเห็นครับ จังหวะนี้เดินติดหลังแล้วน่าจะได้ตีไปแล้วครับ โอ้โห ล้มคนแรกได้ค่อนข้างไวครับ เพราะเครื่องปั่นไฟยังไม่เสร็จสักเครื่องกันเลยทีเดียวนะครับ และเหมือนฝั่งนั้นจะปั่นระเบิดครับ เพราะฉะนั้นไม่น่าจะปั่นเสร็จเร็วๆนี้แน่นอนครับ ทางฝั่งของรีบอ n เลือกที่จะมาแขวนกลาง map ครับ ไม่เอาลงห้องวีนะครับ เพื่อที่จะมาไล่เครื่องตรงนี้ได้ทันครับ เพราะกลัวว่าเขาปั่นใกล้เสร็จแล้วนะ ทางฝั่งของรีบอ n ครับก็เดินมาไล่เครื่องตามคาดครับ และเหมือนจะเดินวนๆเช็คหาคนอาจจะเนียนอยู่นะครับ แล้วก็กระทืบเครื่องไปแล้วครับ ไปเครื่องข้างหลังต่อครับ เพราะปั่นได้เยอะขนาดนั้นมีเสียงอยู่แล้วครับ อ้วกใส่ให้เครื่องติดไปก่อนครับ แล้วก็เดินเช็คดูว่ามีคนเนียนอยู่หรือเปล่านะครับ และช่วยทัฟฟี่แมนลงมาแล้วครับ จังหวะนี้ ยังไงครับทัฟฟี่แมนครับฉีกหาที่เล่นครับ จังหวะนี้เห็นแดเนียลหรือเปล่าไม่เห็นนะครับเห็นรอยเลือดทัฟฟี่แมนครับแล้วเจอครับ เจอทัฟฟี่แมนเรียบร้อยแล้วครับอย่างนี้จะซ้ำมาทัฟฟี่แมนตายเลยหรือเปล่าครับจังหวะนี้เลือกที่จะมาเก็บอ้วกแดงครับอย่างนี้ซ้ำชัวร์ครับ ซ้ำแน่นอนครับงานนี้เอาละครับแล้วทำไมมองรอบๆครับเขาวิ่งไปหลังบ้านเล็กแล้วครับทำไม killer ถึงวิ่งมาทางนี้ครับอย่าบอกนะครับว่าหลงนะครับจังหวะนี้แต่ทัฟฟี่แมนวิ่งมาตรงนี้ครับยังไม่เห็นครับขนาดเขาวิ่งกลับมาหานะครับ และได้ยินเสียงนะครับจังหวะนี้ขีดขึ้นครับเป็นในฝั่งของแดเนียลครับ moonwalk หลอกไฟมาครับกลับมาไล่เครื่องครับเพื่อที่จะโซนสามเครื่องนี้นะครับเพราะว่าถือว่าใกล้กันมากๆเลยนะสำหรับสามเครื่องนี้เนี่ย และก็เหมือนเซิร์ฟเวอร์ของทางฝั่ง แอล เค ก็จะรู้ข้อนี้ดีเหมือนกันครับก็เลยเนียนมาปั่นฝั่งบนครับ และยังไงครับจังหวะนี้แล้วเจอครับในฝั่งของ The Last Hope ครับแล้วทำไม The Last Hope ถึงเลือกไปเล่นฝั่งนั้นครับฝั่งนั้นมันหลบอ้วกแดงไม่ได้นะครับ The Last Hope เรียบร้อยครับโดนไปก่อนครับหนึ่งทีโดนแน่ๆอยู่แล้วนะ อ้วกไปอีกหนึ่งทีเลยครับเอาแต่ The Last Hope วิ่งฉี่ครับตรงนี้พอเป็น safe zone จะวนหรือเปล่าต้องเชิงหนามากเลยนะอ้าว The Last Hope เลือกที่จะวิ่งฉี่ครับจังหวะนี้ยังไงก็โดนครับ โอ้โหบอกเลยนะครับว่าทางฝั่งของ The Last Hope พลาดครับถ้าเกิดว่าวิ่งฉี่ออกมาก่อนหรือว่าเล่นในส่วนของ safe zone รถอีกฝั่งเนี่ยน่าจะพอหลบอ้วกได้นิดนึงนะครับน่าจะยื้อเวลาได้ดีกว่านี้นะครับ อ้วกแดงหมดพอดีครับแล้วก็อ้วกซ้ำให้ The Last Hope ติดอ้วกไปครับ กลับมาเช็คเครื่องแถวนี้ครับโดยการอ้วกให้ติดไปก่อนนะครับ ติดไปแล้วครับเครื่องหนึ่งทางฝั่งของ แอล เค นะครับยังเหลือเครื่องปั่นไฟอีกสี่เครื่องครับ กระทืบเครื่องมาแล้วก็พ่นอ้วกไว้ครับคนที่ยังไม่ติดอ้วกเนี่ยจะได้ไม่มาแตะนะครับ และเครื่องปั่นไฟก็ติดไปอีกหนึ่งเครื่องครับจังหวะนี้และเครื่องที่สามก็กำลังจะติดอีกครับโอ้โหบอกเลยว่าปั่นกันไวมากๆครับจังหวะนี้ โดยทางฝั่งของรีบอร์นครับก็ยังโซนแถวนี้อยู่ครับไม่ยอมไปไล่เครื่องครับอย่างนี้ชัดเจนแล้วครับว่าเขาจะเล่นโซนนี้แน่นอนนะครับ และจังหวะนี้ยังไงครับทางฝั่งของมิราเคิลครับวิ่งเข้ามาช่วยเดอะลาสโฮปนะครับระหว่างที่รีบอร์นกำลังวิ่งไปอยู่ฝั่งหน้าประตูครับและเครื่องที่สามก็ติดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและยังไงครับจะซ้ำเดอะลาสโฮปเพื่อตัดคนหรือเปล่าครับไม่ครับเลือกที่จะยังโซนแถวนี้อยู่นะครับเพราะว่าวางไว้ตั้งแต่ต้นเกมนะครับที่ว่าจะโซนแถวนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าตามเดอะลาโฮปไปเนี่ยแล้วโดนลากขึ้นมาเนี่ยเครื่องแถวนี้เสร็จเกมพังแน่นอนครับได้ฟรีมิราเคิลไปก่อนครับหนึ่งทีครับทางฝั่งของมิราเคิลครับเหมือนพยายามจะวิ่งฉีกออกให้เพื่อนครับและ killer ไม่ตามครับจังหวะนี้ทางฝั่งของรีบอร์นครับกลับมาเช็คเครื่องแล้วเจอทัฟฟี่แมนเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับตรงนี้ครับทางฝั่งของ แอล ที ตรงนี้ครับหลอกไฟมาครับแต่ทางฝั่งของทัฟฟี่แมนครับรู้ครับวิ่งฉีกเข้าไปเล่นในส่วนของ safe zone ครับ ทางฝั่งของรีบอร์นครับพยายามหลอกไฟครับจังหวะนี้วัดเชิงกันอีกแล้วครับใครหลงไฟก็จบครับแต่ว่าทางฝั่งของทัฟฟี่แมนวิ่งฉีกครับและพับ safe ไปแล้วครับโอ้โห เหมือนจะรู้ครับว่ารีบอร์นครับพยายามจะ moonwalk และเก็บบาลัตตีนะครับ จังหวะนี้ครับรีบอร์นไม่ตามนะครับ เลือกที่จะกลับมาโซนครับ อย่างที่บอกว่าเขาวางไว้ตั้งแต่แรกนะครับ อ้วกให้เครื่องนี้ติดไปก่อนครับ แล้วก็เข้ามากระทืบครับ ขีดขึ้นครับ เมื่อกี้ทางฝั่งของแดเนียลเผลอวิ่งครับ เห็นครับ จังหวะนี้เห็นแล้วครับ ยังไงครับ จังหวะนี้ตีไปแล้วครับ ไม่เสียเวลาพ่นอ้วกนะครับทัฟฟี่แมนจะกลับมาปั่นต่อครับ แต่เหมือนเขาเห็นนะฮะรอยเท้าเล็กๆนะครับ เป็นแมทเทพครับ จังหวะนี้ผมบอกเลยว่าฝั่งนี้ครับรีบอร์นพลาดเต็มๆครับในส่วนของ skin ครับ เพราะว่าในส่วนของ skin The Plague skin นี้เนี่ย skin เงินกับ skin ทองนะครับ มันเห็นทะลุแมทเทพแบบชัดมากๆครับ แถมทางฝั่งของทัฟฟี่แมนเนี่ยเป็นผู้เล่น iPad นะครับทำให้ยิ่งเห็นง่ายขึ้นไปอีกนะครับ ผมบอกเลยว่าจะหลอกไฟกับผู้เล่น iPad ในแมทเทพนี้เนี่ยทำได้ค่อนข้างยากมากๆเลยนะครับ จังหวะนี้ยังไงครับ พยายามหลอกไฟครับ กลัวไม้ครับ ไม่ยัดไม้ครับ จังหวะนี้หลอกไฟมาครับ ไม่ยัดไม้ก็ไม่พับเหมือนกันครับ และเครื่องติดเป็นห้าเครื่องเรียบร้อยแล้วครับ จังหวะนี้ทางฝั่งของทัฟฟี่แมนก็ยังวิ่งอยู่ครับ ยังกลัวไม้อยู่ครับทางฝั่งของรีบอร์นจังหวะนี้ยังไงครับทัฟฟี่แมนพับไปแล้วครับ จังหวะนี้ยังวนต่อครับ ยังเลือกที่จะวนต่อครับ และวิ่งฉีกออกมาเลยครับ ระหว่างเขา moonwalk หลอกไฟนะครับ และไฟติดหลังแล้วครับ จังหวะนี้ยังไงเข้าไม้ทันไหมครับ รีบอร์นยัดไม้เฉยเลยครับ จังหวะนี้ครับทำให้เขาสามารถวิ่งออกประตู แล้วก็กดตายยากสวยๆออกประตูไปได้ครับโอ้โห บอกเลยว่าพลาดนะครับช็อตนี้กลัวไม้มาตั้งนานนะครับ ดันมายัดไม้แผ่นสำคัญนะครับ รอดสี่แน่นอนครับทางฝั่งของ แอล เค นะครับ แล้วก็เก็บสกอร์ไปทั้งหมด สิบ แต้มต่อศูนย์นะครับในเกมแรกนะครับ เพราะว่าไม่ได้ฆ่าใครเลยนะครับ ทางฝั่งของ Killer No Sleep เนี่ย จากเปอร์เซ็นต์การปั่นไฟนี่บอกเลยว่าปั่นกันเป็นเครื่องเครื่องกันเลยทีเดียวนะครับ คนละเครื่องสองเครื่องนะ เรียกว่าแบ่งงานกันดีมากๆครับสำหรับ แอล เค ตานี้นะครับ มากันต่อกันที่เกมที่สองครับ ตานี้นะครับ ทางฝั่งของ แอล เค เป็น Killer บ้างครับ และ No Sleep เป็นในส่วนของ Survival นะครับ และเลือกเป็น The Plague เหมือนกันครับ ทางฝั่งของ แอล เค ครับ แต่ แอล เค ครับ เลือกที่จะใส่มองคนต้นเกมมาครับ แล้วก็ไม่ใส่ add-on แดงมานะครับ และอะไรกันครับเนี่ยเข้าเกมมาครับทางฝั่งของ No Sleep อัคนีครับโดดตู้ล่อครับทางฝั่งนี้ลูบี้บอกไม่น่าใส่มองคนต้นเกมมาเลยครับอย่างนี้เสีย perk ฟรีนะครับรู้รู้ว่าจะโดดล่ออย่างนี้ครับและคืออ้วกติดแล้วมาไล่อ้วกคนอื่นต่อครับพฤกษาติดไปแล้วครับจังหวะนี้และเลือกที่จะไล่พฤกษาสุดครับ เดินตามเข้ามาครับตามยัดไม้มาเลยนะครับจังหวะนี้ทางฝั่งของพฤกษาพับไม้ไปครับ มีการย่อใส่ด้วยครับสงสัยต้องการที่จะล่อนะครับเพราะทางเดียวที่ No Sleep จะพลิกกลับมาชนะได้คือการล่อสี่เหมือนกันครับและอีกคนหนึ่งต้องลงหลุมนะครับเพื่อได้คะแนนพิเศษเพิ่มเติมอีกหนึ่งคะแนนครับ ก็จังหวะนี้ครับทางฝั่งของรูบี้ครับได้ยินเสียงเครื่องก็เดินไปไล่เครื่องก่อนครับเพื่อที่จะให้คนติดอ้วกเยอะที่สุดให้ได้นะครับเพราะว่ายิ่งติดเยอะเนี่ยเท่ากับเขาก็ติดทานาเยอะทำให้ปั่นช้าเหมือนกันนะครับ ทางฝั่งของทีซิครับงกไม้ครับไม่พับครับพับไปแล้วครับจังหวะนี้เพิ่งพูดว่างกไม้เมื่อกี้ขอโทษด้วยครับ เดินตามมาครับจังหวะนี้ยังไงครับมาเล่นแมทเทพครับทางฝั่งของรูบี้เนี่ยไม่ได้ใส่ skin เงิน skin ทองมานะแต่แอมใส่ skin สุ่มอันนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าค่อนข้างจะมองยากนะเพราะด่านนี้เป็นสีเขียวนะครับแล้วตัวเนี้ยเป็นสีเขียวครับนี่หลงไฟมาแล้วครับจังหวะนี้แต่ไม่พับครับยังแข็งอยู่ครับ ลังเลครับว่าจะโดดหรือจะหลอกดีครับก็เลยโดนตีฟรีไปก่อนทีนึงนะครับ ทางฝั่งของรูบี้ครับได้ยินเสียงเครื่องนี้ครับก็รีบเดินมาไล่เลยครับแล้วเจอพฤกษาที่กำลังเจ็บอยู่ครับเพราะติดอ้วกครับหลอกไฟมาครับจังหวะนี้เอาพฤกษาหลงครับโอ้โห ตีล้มไปแล้วครับคนแรกได้ไวเหมือนกันครับจังหวะนี้ เพราะว่าเครื่องแรกยังไม่เสร็จเหมือนกันนะ แขวนเสาใกล้ครับเพื่อที่จะไปเดินเกมต่อครับ มีกระทืบเครื่องแรงนะครับก็เอามากระทืบเครื่องนี้เลยปั่นได้กลางๆนะครับประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละเพราะจากตาที่แล้วเห็นแล้วครับว่ารูนเอามาไม่น่าได้ใช้แน่ๆครับถ้ามันจะเกิดอย่างนั้นอีกรอบเนี่ยก็เลยเลือกใส่เป็นกระทืบเครื่องแรงเพื่อเล่นเอาชัวร์ดีกว่าครับ เครื่องแรกติดไปแล้วครับจังหวะนี้ทางฝั่งของรูบี้ครับวิ่งมาเก็บอ้วกแดงนะครับเพื่อที่จะเอามาเดินเกมอย่างรวดเร็วนะครับ เดินกลับไปที่เสาครับและทางฝั่งของรูแปงดึงพฤกษามาพอดีครับแล้วรูบี้เดินมาทางนี้ครับ ยังไงครับจังหวะนี้แล้วเห็นครับเห็นสองครับรูแปงพยายามจะบล็อกครับแต่อ้วกแดงมันบล็อกไม่ได้ครับมันทะลุหมดครับ จังหวะนี้ยังไงครับรูแปงครับเหมือนพยายามจะทำให้ตัวเองล้มแทนครับ เรียบร้อยครับล้มแทนไปแล้วครับแต่รูบี้ไม่เล่นตามเกมเจอครับเลือกที่จะเอาพฤกษาเพื่อโมลิครับและ confirm win แล้วครับ เพราะว่าเพียงตายแค่หนึ่งคนเนี่ยทางฝั่งของ No Sleep เนี่ยก็แพ้แล้วนะครับ เรียบร้อยครับ เป็นการ confirm win เรียบร้อยแล้วครับว่า แอล เค จะได้เข้าไปอยู่ในรอบ แปด ทีมสุดท้ายนะครับ และ No Sleep ก็ตกรอบไปนะครับ ทางฝั่งของ Server เนี่ยน่าจะโล่งใจนะครับ ทางฝั่งของ แอล เค แล้วก็ Killer ก็น่าจะเล่นชิวๆแล้วเหมือนกันนะครับ ไม่ต้องมีอะไรมากดดันแล้วนั่นเองนะครับ ปิดไปอีกหนึ่งเครื่องครับสำหรับ No Sleep นะครับ ก็มาดูกันซิว่า No Sleep จะเดินเกมยังไงต่อนะครับ จะพยายามหาแต้มให้ได้มากที่สุดหรือเปล่า เพื่อให้เกมนี้สนุกขึ้นนั่นเองนะครับ รูบี้พยายามเดินหาคนจากเครื่องที่ใกล้ที่สุดไปครับ จังหวะนี้ และแน่นอนครับอย่างนี้เจออัคนีแน่นอนครับ และรูบี้เดินดูก่อนครับว่ามีใครเนียนหลังเครื่องหรือเปล่าแล้วเขาช่วยกันแล้วครับ ไม่ใช่ครับทางฝั่งของลูแปงกระโดดหลุดฮุกออกมาครับเพราะทีซิกปั่นอยู่ตรงนู้นครับ ทางฝั่งของรูบี้ครับคิดว่าเขาช่วยกันครับเลยรีบเดินกลับมาและดันมาเจอทีซิกแทนนะครับ จังหวะนี้รูบี้ครับโอ้โหทีซิกพับ save ไปแล้วครับรูบี้ครับ moonwalk หลอกไฟยาวๆครับโอ้โหติดหลังกันเลยทีเดียวเชียวครับ แล้วตีล้มไปครับ โอ้โห แล้วก็แน่นอนครับเอามาแขวนเสาเดิมครับ เพื่อเดินเกมต่อให้ไวที่สุดครับ ลูแปงครับพยายามมองครับมองว่า killer ไปทางไหนครับ เพื่อที่จะเนียนไปช่วยต่อครับอัคนีครับปั่นไฟชิวๆและกำลังจะติดเครื่องที่สามครับ รูบี้ก็มาไล่กระทืบเครื่องครับ แล้วก็โซนครับเครื่องโซนนี้นะครับ ถึงจะไม่ได้ใกล้กันเท่าไหร่นะครับ แต่ก็โซนได้เหมือนกันครับ และเครื่องที่สามกำลังจะติดในไม่ช้านี้แล้วครับ อย่างไงครับจะติดไหมจะปั่นระเบิดหรือเปล่าลุ้นครับลุ้นลุ้น ลุ้นและก็แน่นอนครับติดเรียบร้อยนะครับ ก็เจอในส่วนของรูแปงครับรูบี้เจอรูแปงครับโอ้โหยังไงกันครับเนี่ยเอาหลงไฟครับรูแปงครับโอ้โห เขา moonwalk เข้าบ้านเล็กมาครับทำให้ไม่เห็นไฟครับและรูบี้ครับเหมือนจะเอาตีนอนหมดครับเพราะเดินมาเช็คโตนนี้ครับ และเห็นรอยเท้าหรือเปล่าครับเครื่องมันติดตรงนี้จะวิ่งไปไหนได้ครับ ไม่รู้เหมือนกันครับจังหวะนี้รูบี้ครับรีบวิ่งกลับไปหาทีซิกที่โดนแขวนอยู่ครับและ timing เป็นไงครับจังหวะนี้ครับโอ้โห timing เป๊ะแต่ครับเดินมาเจอพอดีครับ แล้วก็น่าจะได้ตีล้มแน่ๆนะครับ จังหวะนี้ครับรูบี้เลือกที่จะปิดเกมเลยนะครับแล้วก็คนที่มีลุกเองเนี่ยโดนโมลีตายไปแล้วตั้งแต่ต้นเกมนะครับ อัคนียังไงครับจังหวะนี้พับไม้ save แล้วดึงรูแปงหรือเปล่าครับโอเคครับ พับไม้ save แล้วดึงรูแปงขึ้นมาอย่างนี้รูบี้เดินมาดักหน้าครับจังหวะนี้เดินตามเข้ามาเลยครับไม่ต้องหลอกไฟอะไรทั้งนั้นครับแล้วก็เดินตีไปเลยครับโอ้โหกลับไปไล่รูแปงต่อครับต้องหาครับจังหวะนี้รูบี้ vs รูแปงครับและเห็นรอยเท้าครับจังหวะนี้มาในส่วนของแมทเทพครับรูบี้ครับขีดมันขึ้นครับขีดมันขึ้นนะครับ moonwalk มาติดหลังเรียบร้อยแล้วนะครับพับไม้ไปเลยครับรูบี้เลือกที่จะกระทืบไม้นะครับเพราะเล่นชิวๆแล้วนะครับจังหวะนี้แค่โซนรูแปงไม่ให้ไปดึงเพื่อนก็พอนะครับ มันก็เดินมาจังหวะนี้ safe zone ยังไงครับรูบี้ครับ moonwalk เข้ามาทางไม้ครับแล้วก็ตีล้มไปเลยครับแล้วก็จบเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับรูบี้ก็น่าจะปล่อยแห้งตายนะครับตามกฎของการแข่งขันนี้นะ ก็จบกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการแข่งขันรอบ สิบหก ทีมนะครับทางฝั่งของทีมล้มลุกคลุกคลานนะครับเจอกับทีม No Sleep นะครับเป็นฝั่งของล้มลุกคลุกคลานชนะไป สิบแปดต่อสาม คะแนนนะครับก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ